พูดถึงงานนี้เลยค่ะ CP ไก่ไทยจะไปอวกาศ
ค่ะ
คือไก่ไทยจะไปอวกาศนี้เราเข้าใจได้เราแบบดีใจมากที่ไก่เราจะขึ้นไปอยู่บน
อืม
เลยสุญญากาศชั้นอวกาศไปขึ้น แต่เราแต่งตัวเป็นขยะอวกาศทำไม
<laughs> ไม่ฉันคือเธอต้องเข้าใจว่าเราเป็นคือความภาคภูมิใจถูกว่าที่เราได้มาร่วมงานนี้
เรา โอ้ อ่า
พอเป็นงานที่อะไรที่มันยิ่งใหญ่มันขึ้นไปชั้นอวกาศเลยฉันไม่รู้ว่าวันนั้นหน้าตาฉันจะเป็นยังไง
เออ เออเออเออ
นึกออกปะแล้วเอเลี่ยนจะตกใจฉันไหม
อ๋อมันไปตรงมันสุญญากาศแล้วมันไม่มี
ฉัน ใช่ฉันไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้ว่าคุณภาพแบบว่ามันพรีเมียมมากก็คือไก่
ขึ้นไปแล้วได้อิ่มแน่นอน
ได้อิ่มแน่นอนใช่ถูกต้องก็เป็นงานยิ่งใหญ่อีกหนึ่งงานค่ะให้รู้ว่าเฮ้ยมาตรฐานของแบบไก่ไทยเราก็ไปแบบสู่แบบโอ้โหอวกาศได้เหมือนกัน
อันนี้โอเคละ ครับ ครับ ก็คือแสดงว่าต่างประเทศก็ยอมรับ
ถูกต้อง
ในสินค้าของเราด้วยครับ
ว่าเป็นแบบว่าเทคไทยกำลังจะแบบว่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องมันนี่มันคือระดับ มันไม่ใช่ระดับประเทศแล้วมันระดับโลกแล้วนะมันไปแบบเป็นเหมือนเป็นตัวแทนทีมชาติไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แบบขึ้นนาซา
ใช่แล้วใครจะไปคิดเนอะอยู่ดีวันนึงไก่ไทยจะได้ไปนอกโลกเนาะ
เออ ใช่
ยอด
ให้พี่ๆฝากงานนี้หน่อยค่ะ
อ่ะพี่นี้
โอเค ครับก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะคะก็สำหรับคนไทยด้วยกันเนาะเราเห็นอยู่แล้วแหละว่าอาหารการกินของบ้านเราอ่ะเป็นอาหารการกินที่
ครับผม ครับ
ใครก็อยากมาอันนี้พูดเลยว่าใครก็อยากมาแต่พอพูดถึงไก่แล้วไก่บ้านคุณกินอยู่แล้วไก่
กินผมชอบกิน
คุณชอบกินไก่อยู่แล้วซื้อเป็นตัวไหม
ก็แล้วแต่บางทีก็ลากไปกินที่อะไร กินไก่เฉยๆไก่ชอบกินเนื้อชอบกินอกไก่
ครับผม
เอ อ
ซึ่งงานวันนี้ค่ะ CP Space Fest Mission to Space เนี่ยก็คือทำให้เราเห็นว่ามาตรฐานมันไปไกลแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราคนไทยเองก็ต้องสนับสนุนกันด้วยเนาะแล้วงานใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวก็จะได้เห็นกันว่ามีอะไรที่จะเกิดขึ้นในงานบ้าง
ถูกต้อง ถูกต้อง
เดี๋ยวพี่ๆก็คงจะได้ถ่ายบรรยากาศในงานมาให้ดูเนาะแต่วันนี้ก็คือเอาภาพเหล่านี้ไปให้ดูก่อนว่ามันไฮเทคขนาดไหนค่ะ
ถูกต้อง และเป็น Mission to Space ที่เราทำสำเร็จแล้วด้วยว่าเราได้ไป
ใช่
Space จริงๆแล้วไปอวกาศจริงๆแล้วครับก็ยินดีด้วยครับ
ถูกต้อง
โอเค
ครับผม
ขอบคุณครับ
ก็มาเข้าเรื่องต่อ
อ่ะ
พี่โอ๊ต
ยังไงฮะ
อุ้ย หน้าเขาแปลกๆอ่ะให้พี่ออกจากตรงนี้ไหม
น่า ไอ้มึงรอกูก่อนนี่
อยู่ด้วยกัน
มึงอย่าทิ้งกูดิเพื่อน
โอเค โอเคโอเคโอเค
ยังไงกับหวานใจ
โอ้ย
เข้าเลยเข้าเลย
เขาบอกเหรอว่าจะมีคำถามเนี้ยเขาพูดหรือเปล่าเขาบีบค่ะเปล่า
เขาถามไม่เท่าไหร่อย่าไปตกใจแรงสิเราพอเราไปตกใจแรงแล้วมันก็ดูเรื่องใหญ่สิดิ
เฮ้ย โอเคตอบเขาคร่าวๆก็พอ
ไม่มีอะไรครับก็โอเคฮะ
เออ
happy ดีตอนนี้
ก็คือเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ไม่ได้เปิดตัวแต่ว่า คือผมใช้ชีวิตอย่างนี้ปกติทุกวันอยู่แล้วฉะนั้นเรา
อืม ไม่ได้ปิดอ่ะ
ไม่ได้ คือเราเอางี้เราคุยกับทุกคนอ่ะเราไม่ได้ commit กับใครเลยว่าเราจะเปิดตัวไม่เปิดตัวเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นชีวิตส่วนตัวเราก็ใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติเหมือนมนุษย์ทั่วไปคนหนึ่งแต่ว่าถ้าคนรับรู้เราก็ไม่ได้ปิดอะไรเพราะว่า
อืม อืม
เราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันปกติอยู่แล้วไปทำงานไปเที่ยวไปห้างไปอะไรอย่างงี้ก็คือถ้าคนเจออ่ะก็จะเห็นว่าอ๋อโอ๊ตปราโมทย์มากับใครอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่เขาต้องใส่กัน
ไม่ต้องสงสัยเขาเห็นอยู่แล้วคือคนที่เป็นแฟนๆรายการก็จะเห็นอยู่แล้วว่าแบบ
อื
จริงๆจริงๆเขาก็อยู่หลายคลิปแล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะเห็นหรือเปล่าเท่านั้นเองเพราะว่าเราไม่ได้ปิดแล้วก็แต่ว่าเราก็แค่รู้สึกว่าทำไมเราจะต้องมานั่งบอกคนอื่น
อืม
ว่าเฮ้ยเราอย่างนั้นอย่างนี้แล้วถึงวันคือต้องอย่าลืมว่าพอเป็นโอ๊ตปราโมทย์เนี่ยคนร่วมยินดีก็มี คนที่ไม่ร่วมยินดีมันก็มี
คนร่วมบอกให้หนีไปก็มี
มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราเก็บไว้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราดีกว่าแต่ว่าใครรับรู้หรือใครเห็นใครเจอ ก็ถือว่าเราก็ได้เห็นกันว่าโอเคผมก็ไม่ได้ปิดอะไร
ไม่ได้ปิดใช้ชีวิตปกติ
ปกติเลยมากๆสุดๆเลยไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
อืม
ครับ
อย่างพี่ซัน
ค่ะ
ความรัก
เออ
<laughs>
ไม่ทำไมไม่ค่อยไปไหนมาไหนด้วยกันนะทำไมมากองอย่างเดียวเลยเวลาไม่ค่อยไปไหนมาไหน
กูมีงานเยอะเป็นคนมีงานเยอะลูกค้าก็หลากหลายหลากหลายเนาะเอออ่ะพี่เหมือนพี่โอ๊ตคือพี่รู้สึกว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องความรักเยอะๆหรือว่าแบบเราเปิดตัวบางทีเราก็กลัว
อ๋อโอเค
fail เหมือนกันนะถูกปะอยู่ดีเดี๋ยวแบบเลิกกันก็กลายเป็นคนก็มองว่าอ้าวแบบคบๆรักๆเลิกๆรักๆเลิกๆเพราะฉะนั้นอ่ะเราทำไมเราถึงเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวเพราะเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาที่เราแบบเปิดอะไรเยอะเกินไปปัญหามันก็เข้ามารุมเร้าเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยู่แบบนี้แหละสบายแล้วก็เหมือนพี่โอ๊ตเหมือนกันคือไม่ได้ปิดนะแต่ก็ไม่ได้เปิดคือเราแค่รู้สึกว่าก็เราใช้ชีวิตเหมือนคนปกติอ่ะ
ใช่ อืม อืม
บางคนปกติบางคนเขาก็ไม่ได้ลงรูปแฟนเขาก็ไม่ได้ลงรูปว่าเขาคบใครหรือคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่เจนนี่มองว่ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับในยุคนี้นะเพราะว่าในยุคนี้เราแบบเราเจอคนเยอะแยะมากมายแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาที่คนพูดถึงเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรที่มันแบบเฮ้ยไปเจอตรงนู้นหรือเปล่าไปเจอตรงนี้หรือเปล่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าจุดใต้ตำตอหรือเปล่าถูกปะอดีตก็มีปัจจุบันก็มีเพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องแบบ
อืม
ในปัจจุบันแบบอนาคตไปดีกว่าอย่าไปแบบโฟกัสเลยว่าเฮ้ยจะต้องเป็นคนนี้หรือเปล่าคนนี้ใช่ไหมที่จะแต่งอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ยังไม่รู้เลยว่าเนื้อคู่พี่คือใครพวกหนูรู้ไหมบอกพี่หน่อย
เนื้อคู่มึงอาจจะเป็นไก่ที่ไปอวกาศก็ได้
นี่เพื่อนยังรู้
ใครจะไปรู้
ต้องใจเย็นห้ามวีนนะคะโอเค
ใช่
มีแบบต้องสแกนให้กันไหมอะไรอย่างงี้
ไม่เลยเพราะว่าเราเชื่อมั่นในตัวเพื่อนมากเพื่อนผ่านมาเยอะนะ
เอาเพื่อนมีประสบการณ์เยอะ
ไม่เอาจริงๆนะเอาจริงช่วยกันดู
เออ
อย่าไปแบบว่าคือเวลานี้แบบรู้จักใครหรือแม้กระทั่งเพื่อนหรือว่าคนที่ทำงานด้วยเราก็จะเฮ้ยนี้เฮ้ยอันนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะระวังนะหรืออะไรก็แล้วแต่นี้เองก็จะคอยบอกเราเพราะว่า
อ่า ใช่
เราสองคนอ่ะมันเจอกันบ่อยแล้วก็เราสองคนเป็นคนที่ไม่มีความลับระหว่างกันฉะนั้นมีอะไรเราจะปรึกษานี้มีอะไรก็ปรึกษาเราฉะนั้นก็เลยผมว่าไม่ใช่แค่เรื่องความรักทุกเรื่องเราจะช่วยกันดูเพราะว่า
ใช่ ใช่ อืม
มันแก่แล้วเพื่อนมันเหลือน้อย
เออใช่ <chuckles> มันไม่มีใครครบแล้ว
มันต้องหิ้ว มันต้องหิ้วกันไปจริงๆ
เออ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอ
ได้